สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกท่าน มิตรรักแฟนเพลง <laughs> เนาะวันนี้คุณยายจะมาเปิดกล่องของขวัญ ของขวัญที่ ไปร่วมเล่นเกมกับ บายมั่งมี สุขภาพดีมีสุขเมื่อวัน ศุกร์ที่ผ่านมาเนาะ แล้วคุณยายได้รางวัลมาแล้วก็มีออเดอร์หนึ่งออเดอร์ ร่วมรายการที่ที่ไลฟ์สดของ โปรเก้าเดือนเก้าของใบมั่งมีสุขภาพดีมีสุขนะคะแล้วก็คุณยาย เล่นเกมไม่ได้เล่นเกมคือจับฉลากได้มาหนึ่งรางวัล ก็ขอบคุณใบมั่งมี ที่มอบสิ่งดีๆให้ ทุกๆท่านเพื่อสุขภาพที่ดีของ พวกเรานะคะ ก็เดี๋ยวจะเปิดกันเนาะ ว่ามีอะไรเอ่ยอยู่ในนี้ตามมาบ้าง เอาอย่างนี้เอาข้างหลังแล้วกัน ข้างหลังเปิดง่ายหน่อย ข้างหน้าเสียดายโลโก้ มีดคุณยายก็คมคม เฉือนจนหัวสั่นก็ยังไม่เปิด อ่าเนาะ ชื่อเจาะแล้วนะ ทุกคน <laughs> มีอะไรได้มามั่งนะ <coughs> แอนแอนแอน นี่คือสิ่งที่ อ่า ใบมั่งมีสุขภาพดีมีสุขส่งมาให้นะคะ อ่า ก็มาดูกันเนาะ อันนี้ เอากระเป๋าก่อนชิ้นใหญ่เอาชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่ อันนี้เป็นกระเป๋าผ้าคลามนะคะเป็นกระเป๋าผ้าคลามที่ คุณยาย จับฉลากได้มานะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นผ้าคลามจากร้านมนโอมโฮมซับ นะก็คือทุกผลิตภัณฑ์ที่ที่ ร่วมรายการเนี้ย คุณยายภูมิใจมากเลยได้กระเป๋าเป้ใบนี้เป็นกระเป๋าผ้าคลามใบหนึ่งไม่ใช่น้อยบาทนะแต่ก็จำไม่ได้ว่ากี่บาท ก็แพงอยู่เหมือนกัน อันนี้คือของรางวัลที่คุณยายจับฉลากได้เนาะ แล้วก็จะมี อ่า ส่วนนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ลูกค้าคุณยายสั่ง ในไลฟ์สดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ชา หวานดันใจของ Star Herb ของบริษัท Star Herb นะคะก็เป็นเป็นชาที่ ควบคุมน้ำตาล คือไม่จำเป็นจะต้องคนที่เป็นเบาหวาน ก็ดื่มได้ เป็นชาทั่วไปที่เราดื่มได้ แต่มันจะมีตัวสมุนไพรที่ช่วย สกัด สกัดและยับยั้งควบคุมน้ำตาลที่จะ เข้าสู่ร่างกายเรา อย่างเราทานข้าวเนี่ย อย่าคิดว่าแป้งข้าวเนี่ยไม่มีน้ำตาลนะคะ ข้าวก็ยังมีน้ำตาล ก็คือทุกคนเมื่ออายุเยอะๆ ก็ต้องควบคุมน้ำตาลในร่างกาย ไม่ว่าจะ น้ำตาลมากน้ำตาลน้อยหรือน้ำตาลปกติ แต่ทุกคนก็ต้องควบคุมน้ำตาล เราไม่รู้ว่าโอกาสข้างหน้า ร่างกายเราจะเผาผลาญ เอาน้ำตาลที่เราทานเข้าไปเนี่ยมาเป็นพลังงานในร่างกายเราไหม คุณยายขอแนะนำนะคะ ชาตัวนี้ดีมาก ควบคุมน้ำตาลในเลือด ควบคุมความดัน แล้วก็ควบคุมที่สำคัญที่สุดก็คือ ไขมัน ในหลอดเลือด ดีมาก คุณยายก็ทานอยู่ คุณยายดื่มอยู่นะคะ แล้วก็ลูกสาวคุณยายเขาก็ทานอยู่เหมือนกัน แล้วก็ตรงเนี้ย กล่องเนี้ย <coughs> เซตเนี้ย ไม่แพง ถ้าถ้าคิดถึง คุณภาพที่ ร่างกายเราได้รับ ประโยชน์ที่เราได้รับจากผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ตัวนี้คุณยายโลโก้ผิด <laughs> ขออภัย ขออภัย สไตล์สายตีดก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ ก็ผิดผิดถูกถูกก็อย่าว่ากันเนาะ แล้วส่วนอันนี้ ก็จะเป็น เป็นเซตของเขา ก็คือโปรเก้าเดือนเก้าเนี่ย ทุกผลิตภัณฑ์ที่ที่เข้าร่วมโปรเก้าเดือนเก้าเนี่ย ก็จะมีตัวนี้บวกมาด้วยทุกทุกผลิตภัณฑ์ นะคะ ก็ก็จะมีหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแทนแทนแทน ทำเป็นแทนแทนแทน <laughs> มันแต่มันไม่ออก <laughs> ขออำไฟขออำไฟ เออสายสายตีดก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ อ่า แล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวคุณยายเก็บกล่องก่อน ทุกอย่างที่เป็นกล่องกระดาษเนี่ย <laughs> คุณยายเสียดายมาก บอกเลย แล้วก็ตรงนี้ ก็คือ อ่า เป็นแก้ว แก้วสองชั้น แก้วใส่ร้อนแต่ไม่ร้อนของบายมั่งมี มีโลโก้ของของบายมั่งมีนะคะ เห็นไหมนี่ มีโลโก้ของบายมั่งมี อ่า เป็น อะไรที่ Amazing มาก อยากได้มาก <laughs> นะคะ เซตนี้ อ่า เซตนี้ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ได้แก้วหนึ่งใบ อ่า ชาปกติเนี่ย เจ็ดร้อยเก้าสิบ นะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ แล้วก็ อ่า โปรเก้าเดือนเก้าของเราก็จะมีแถมแก้ว แถมแก้วของใบมั่งมีหนึ่งใบ ทุกกล่องที่ที่สั่งโปรเก้าเดือนเก้าภายในเดือนเก้านี้นะคะ ท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์ของใบมั่งมีแล้วก็อยากได้แก้วดีๆแก้วเท่ๆอันนี้แก้วใส่ร้อนแต่ไม่ร้อนใบนี้นะคะสั่งได้ ชา หวานดันใจ แล้วก็ของบริษัทสตาร์เฮิร์บนะคะก็คือได้เลยนั่นคือได้เลยเจ็ดร้อยเก้าสิบนะคะ แล้วก็มีพิเศษที่เรา ร่วมรายการในวันนั้นที่เป็นไลฟ์สด ที่เป็นไลฟ์สดของใบมั่งมีสุขภาพดีมีสุข ได้ผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มมาอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งก็คือเป็น ผลิตภัณฑ์ที่คุณยายชอบมากขอบคุณมากที่ คุณยายได้ผลิตภัณฑ์นี้มาเพราะว่าคุณยายก็ใช้หมดแล้ว <laughs> นะคะใช้ดีมากก็คือ โอเคเคลียร์ตระกูล <coughs> ตระกูลโอเคเคลียร์นะคะ อ่าตระกูลโอเคเคลียร์ตระกูลนี้ ตรงนี้เป็นเจลตัวนี้เป็นเจลอ่า essential gel สำหรับ ยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย และเชื้อไวรัสเข้าสู่ลมหายใจเข้าสู่ปอดของเราช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเป็นช่วงที่เราจะต้องระมัดระวังสุขภาพของเราออกไปข้างนอกเราจะต้องดูแลเราจะต้องใส่แมส ตัวนี้ อ่าแล้วคุณยายเมื่อเช้าคุณยายใช้แล้วอยู่ไหนนะหนูหนูไปหยิบมาให้ยายหน่อยสิเออนี่เจอละ อ่านี่ค่ะขวดขวดนี้ อ่านะนี่คือนี่คือขวดของเขาคุณยายใช้ อ่า ตั้งแต่ คุณยายใช้หมดไปหนึ่งขวดแล้วเดี๋ยวดูก่อนว่าขวดไหนนี่ขวดนี้ยังอยู่นิดนึงเหลือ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 อยู่ติดอ่าก้นขวดนิดนึง อ่า คุณยายใช้หมดไปแล้วขวดหนึ่ง นะคะแล้วก็วันนี้ได้สิ่งนี้มาด้วยดีใจมากเพราะว่าคุณยายคิดอยู่แล้วว่าคุณยายจะสั่งมาไว้ใช้ในบ้านแล้วก็เอาไว้ให้ลูกค้าที่เขาต้องการด่วนกระทันหัน คิดไว้แล้ว <laughs> ว่าว่าจะสั่งอยู่ ส่วนตัวนี้ คุณยายแนะนำเลยว่าเปิดมา จึ๊บหนูไปเอาแมสมาให้ยายใบหนึ่ง เปิดมา นิดเดียวนะคะเอานิ้วก้อยเราจิ้มที่ปากขวดแล้วก็ตะแคงลง อ่าแล้วก็ทา ทาตรงนี้มันจะหอมมากแล้วก็ ช่วงที่คุณยายอ่าเป็น ไซนัสอักเสบโพรงจมูกอักเสบซึ่งคุณยายเป็นเป็นเหมือนเป็นโรคประจำตัวของคุณยายไซนัสอักเสบแล้วก็โพรงจมูกอักเสบเนี่ยคุณยายก็จะใช้อ่าแหย่เข้าไปในในรูจมูกเพื่อเพื่อรักษาเพื่อรักษาแผลในจมูก จะบอกเลยว่าเราใช้ตัวเนี้ย ทาเข้าไปในในโพรงจมูกแล้วเนี่ย แผลที่มันเกิดจากโพรงจมูกอักเสบหรือว่าไซนัสอักเสบเนี่ยมันจะหายหายเร็วมาก แล้วก็ไม่มีอาการเลือดไหล ซึ่งซึ่งเมื่อก่อนที่คุณยายเป็นเนี่ย เวลาจมูกมันเป็นแผลแล้วเวลาเราเข้าไปเอา เอาอย่างอื่น คุณยายมีอย่างอื่นที่ทาประจำเพื่อที่จะรักษาทำให้มันหายใจโล่งแล้วก็รักษาแผล แต่ว่าเวลาเขาตกสะเก็ดออกมา เราแกะออกมามันจะมีเลือด แต่ตัวนี้ แต่ Essential Gel ตัวเนี้ยดีมากนะคะ ดีมากเลยก็คือเขาจะไปช่วยสมานแผลแล้วก็ให้ไม่ให้เกิดการเจ็บ แล้วก็อักเสบเรื้อรังต่อไปแล้วก็ช่วยให้หายเร็วด้วย เราเวลาเราเราอ่าแกะ แกะอ่า ออกมามันก็จะไม่มีเลือดติดออกมา ก็คือแผลจะหายไปเลย อันนี้คุณยายใช้เป็นประจำ เพราะว่าคุณยายมีปัญหาเรื่องเรื่องโพรงจมูก แล้วก็ไซนัสอักเสบนะคะ แล้วก็อีกอีก ประโยชน์หนึ่งที่ใช้ก็คือป้องกันได้ดีมาก เวลาเราจะออกข้างนอกเนาะทุกคน ทุกวันนี้ใส่แมสกัน หยดใส่ในแมส ค่ะหยดใส่ในแมส ก็ไม่ต้องเยอะ แค่จิ้มจิ้มสักสองสามที เขาก็จะมีกลิ่นติด แล้วก็จะมีน้ำหยดออกมา แล้วก็ใส่ ใส่ข้างในนะคะ หยดข้างในแล้วก็ใส่ พอเราใส่เข้าไปเนี่ย มันจะทำให้ลมหายใจเราโล่ง แล้วเขาก็จะช่วย ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ฆ่าเชื้อไวรัส ไม่ให้เราหายใจเข้าไปในช่องในในในโพรงจมูกเรา แล้วก็เข้าไปสู่ลมหายใจของเรา แล้วก็ลงปอด ซึ่งซึ่งตอนคุณยายติดโควิดอ่ะ คุณยายใช้เนี่ยขวดเนี้ย ขวดนี้ก็คือ ที่คุณยายติดโควิด ขวดนี้หมดเลย คุณยายใช้กับหลาน ใช้สองคนกับหลาน อยู่ด้วยกันสองคนกับหลาน กักตัวอยู่ในห้องสองคน คุณยายทาก็ต้องทาหลานด้วย ก็คือขวดนี้หมด ก็คือภายในหนึ่งเดือน ภายในหนึ่งเดือนที่คุณยายติดโควิด แล้วก็ดูแลตัวเอง รักษาสุขภาพตัวเองกับหลานน้อย คุณยายใช้ขวดนี้ คือทาทั้งวัน ทาทั้งคืน นอนคุณยายใส่แมส เพราะว่า อ่า ตอนช่วงติดโควิดเนี่ยคุณยายใส่แมสยี่สิบสี่ชั่วโมง คุณยายก็ได้ตัวนี้แหละ ทาจมูกด้วย แล้วก็โพรงจมูกด้วย แล้วก็อ่าเหยาะใส่แมสใส่นอน ทั้งวันทั้งคืน ติดตัวตลอด แมสนี่ติดตัวตลอดทั้งวันทั้งคืน เดือนหนึ่ง สองคนกับคุณยายกับคุณหลาน หมดไปขวดหนึ่ง แล้วก็ขวดนี้ขวดใหม่ <laughs> ขวดใหม่นี่ก็จะพกติดตัวประจำ จะหมดแล้ว นะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆ ผลิต อ่า ขอบคุณ ของแถมเนาะ ของรางวัลของแถมที่ใบมั่งมีมอบมาให้กับ อ่า ชุดนี้ กับชุดสตาร์เฮิร์บ ชาหวานดันใจชุดนี้ นะคะ แล้วก็อันนี้เอาลงเนาะ ชุดนี้ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ควบคุมน้ำตาล ควบคุมความหวาน แล้วก็ละลาย ไขมันในหลอดเลือดนะคะ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์ก็สั่งได้ที่ใบมั่งมี ศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ ห้า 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 เจ็ด หนึ่ง นะคะ ส่วนโปรอื่น โปรอื่นที่ผลิตภัณฑ์อื่นที่ที่ร่วมโปร เก้าเดือนเก้าก็จะมี ตัวพร้อมเอส พร้อมเอสตัวนี้ ก็ได้เหมือนกันค่ะ พร้อมเอส พร้อมเอสหนึ่งกล่องอ่าพร้อมด้วยแก้วใบมั่งมีหนึ่งใบ ราคา เก้าร้อยห้าสิบ นะคะ พร้อมเอสหนึ่งกล่อง อ่าแก้วใบมั่งมีหนึ่งใบ ในราคาเก้าร้อยห้าสิบ พร้อมเอสเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยละลายไขมันให้เป็นกล้ามเนื้อ อ่าเราทานตรงนี้ไม่บีบหัวใจไม่มีผลข้างเคียง แต่จะทำให้เรา อ่า ทานได้น้อยลง อิ่มไวทานได้น้อยลงแต่ไม่มีผลข้างเคียง เพราะว่าทั้งหมดนี่คือสมุนไพรนะคะ แล้วก็ คุณยายอยากจะแนะนำว่า ให้ทานคู่กัน กับ ตัวนี้ ทานคู่กัน คุณยายลืมบอกไปว่าตัว ชาสมุนไพรสตาร์เฮิร์บตัวนี้ หนึ่งซอง ชงดื่มได้ทั้งวัน แต่ครั้งแรกที่ชงคุณยายแนะนำว่าให้ชงในน้ำร้อนก่อน เพื่อที่จะให้ใบชาอิ่มตัวแล้วก็คลาย คลาย สิ่งดีๆ คลายตัวยาออกมาจากใบชานะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นเราจะเติมน้ำเย็นเข้าไป ได้เลยคือหนึ่งขวดลิตร ใส่ให้ได้หนึ่งขวดลิตร ชาถุงหนึ่งใส่น้ำได้หนึ่งขวดลิตรนะคะ ก็คือได้เลยคุณจะคุณจะชงดื่มอุ่นดื่มร้อนดื่มเย็นอะไรได้เลย แต่ครั้งแรกที่ชงก็ขอให้ ชงในน้ำร้อนก่อน ให้ให้ใบชาเขาได้ ผลิตน้ำชาออกมา ผลิตตัวยาออกมาให้เรา ได้คุ้มค่านะคะ แล้วก็ หนึ่งผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งที่ ร่วมรายการโปรเก้าเดือนเก้าก็คือซีนิเฟล็กตัวนี้เป็นคอลลาเจน คอลลาเจนบำรุงข้อเข่ากระดูกเล็บผม ผิวพรรณ นะคะ แต่จะเน้นแต่จะเน้นไปที่ ข้อขาข้อเข่าที่ปวดที่มีปัญหา แล้วก็อาการออฟฟิศซินโดรมคอหลังบ่าไหล่นะคะ ซีนิเฟกตัวนี้เป็นคอลลาเจน ทานแล้ว วิธีชงวิธีทานก็คือเอาชงใส่น้ำ ถ้าเป็นคุณยายคุณยายชอบใส่น้ำอุ่น น้ำอุ่นนิดๆแล้วก็ ตักลงไปช้อนครึ่งในนี้เขาจะมีช้อนให้ด้วยแล้วก็จะมี เป็นถุงแบบนี้ เมื่อเช้านี้คุณยายเพิ่งเพิ่งเพิ่งเปิดไป นะคะนี่คือนี่คือถุงหนึ่งบรรจุ เจ็ดหมื่นห้าพัน มิลลิกรัม นะคะ เจ็ดหมื่นห้าพัน มิลลิกรัม การชงก็คือเขาจะมีช้อนมาให้ส่วนส่วนตัวคุณยายแล้วชงหนึ่งช้อนครึ่งตอนเช้าท้องว่างๆชงดื่มได้เลยนะคะ แนะนำว่าให้ดื่มช่วงที่ท้องเราว่างจะเป็น จะได้ประโยชน์ดีมากนะคะแล้วก็เซตนี้ก็เหมือนกันเซตนี้ก็เหมือนกัน ซินิเฟกหนึ่งกล่อง พร้อมด้วยแก้วใบมั่งมี อยากจะโชว์มากเลยโลโก้แก้วใบมั่งมีหนึ่งใบแก้วสองชั้นแก้วใส่ร้อนแต่ไม่ร้อนนะคะ ในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ นะคะ ก็ท่านใดสนใจก็ สั่งได้สั่งได้ที่ใบมั่งมีศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ ห้า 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 เจ็ด หนึ่งนะคะฝากช่องคุณยายสายติดด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะวันนี้โอเคสวัสดีค่ะ